ยายชื่อจิ๋มจ้าไอ้ยาย
อ๋อ ยายจิ๋มนี่มาเล่นที่นี่นานยังครับเนี่ย
ยายเพิ่งมาจ้าไอ้หลาน
เออยายจิ๋มมีแฟนยังครับเนี่ย
ไม่มีจ้า
อืมเออ
ว่าหลานจะมาเป็นไอ้ยายหรือเปล่า
โอ้ขวยเอ้ยแก่ไอ้สัตว์
<laughs> ยายอายุเก้าสิบแล้ว
ใช่หรอไหนผมขอดูบัตรยายหน่อยดิ โอ้โหอันนี้ยายจริงเหรอครับเนี่ย
ยายจ้า
ทำไมยายหน้าเหมือนลิงจังเลย ยายนี่ อยากมีแฟนเป็นเด็กไหมครับ
ฉันไม่ชอบอะฉันไม่ชอบม้าเด็กฉันชอบม้าแก่
เข้าใจอะไรมึงก็แก่เหมือนกันดิสัตว์ สเปคยายนี่เป็นแบบไหนเหรอ
แบบไหนก็ได้ที่ไม่ใช่มึงไงเด็กเหี้ย
เสียงมึงก็เหมือนกันแหละไอ้เหี้ยเสียงยังหนูหน้ามึงยังหมูเลยไอ้เหี้ยนี
ฉันไม่ชอ่บ
แต่ผมมีซิกแพคแล้วยายเลยเป็นรูป boxing อะยายเหรอ ยาย ยายไปไหนยาย ยายผมถอดกางเกงแล้วยาย ยายเออยายครับเอื้อยครับเอื้อย อ่ะ เหี้ย ไอ้ยาย ยายยาย ไอ้เหี้ย